ล่าสุดนี้คุณยายมารศรีหมอให้กลับบ้านบอกอยากไปเล่นละครแล้ว เรียกได้ว่านักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณยายมารศรีเมื่อฟังประโยคนี้หลายคนเองถึงกับน้ำตาไหลเหมือนกันนะคะ ยังคงแอดมิดเข้าโรงพยาบาลและก็มีแฟนคลับที่ติดตามคุณยายมาตั้งแต่สาวๆเข้าไปให้กำลังใจอวยพรกันอย่างล้นหลามแล้วค่ะ กับล่าสุดทางด้านของคุณอ้อยจิรวดีลูกสาวของคุณยายมารศรีออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมนะคะได้บอกว่าออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเข้ารักษาตัวตั้งแต่ 26 ซึ่งมีอาการไข้สูง หนาวสั่น คุณยายกลัวติดเชื้อ คุณหมอเองก็กลัวติดเชื้อในกระแสโลหิต ก็เลยให้ยาฆ่าเชื้อครอบคลุมมา อยู่ใน ICU 2 วัน พอออกจาก ICU สดชื่นมาก แต่เกล็ดเลือดก็ยังต่ำ เลยต้องอยู่ต่อ ถึงได้กลับบ้านแล้ว และก็ยังบอกอีกว่าคุณยายเนี่ยอยู่ในวงการมา 80 กว่าปี รักการแสดงที่เป็นแบบว่าที่สุดเลยนะ หลังจากออกจากห้อง ICU พอเจอหน้าลูกประโยคแรกที่บอกก็คือ อยากเล่นละคร ซึ่งในคลิปจะเห็นได้ว่าคุณยายเนี่ยอยากจะกลับมาเล่นละครอีกครั้ง ซึ่งต้องบอกว่าการเล่นละครนั้นถือว่าอยู่ในสายเลือดของคุณยายเลยจริงๆแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามแล้วนะคะ ทางทีมงานก็เป็นกำลังใจขอให้คุณยายนั้น รักษาสุขภาพร่างกายขอให้แข็งแรงเลยค่ะ